วันนี้เราไป Lotus แล้วเราก็เจอวิผลิตภัณฑ์ของ Lotus ดู เดี๋ยวเราจะลองทำดู ตอนนี้เราได้ไก่มาแล้ว เดี๋ยวเราล้างไก่แล้วเรามาคลุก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 แล้วหมักไว้ตามสูตรข้างหลังนะ เขาก็บอกว่าให้หมัก เฮ้ยสูตรเขาบอกว่า ให้หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งแต่เราว่าจะหมักข้ามวันเลย แล้วพรุ่งนี้เราจะมาทอดแล้วมาดูผล แต่ตอนนี้เดี๋ยวล้างไก่ก่อนนะนี่เราตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ผงก็จะเป็นแบบนี้สำเร็จรูปเลย แล้วเราก็เทลงไปในไก่ของเราเลยนะคะ จัดไป ไก่เขาบอกว่าแปดร้อยกรัมนะ ตามห่อเลยแปดร้อยกรัม เราก็กะเอา เสร็จแล้วเราก็ขยำ ขยำ ขยำคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ดูความ ดู texture มันนะ เขาก็จะมีแบบ อุ้ยกลิ่นข้าวคั่วเลย ขอบอกมีกลิ่นข้าวคั่วด้วยตัว นี่เราก็คลุกให้มันเข้ากับไก่ของเรานะคะ นี่คนเข้าไป ใครชอบน่องก็เอาน่องได้นะ น่องน่องเล็กๆอ่ะ แต่เราชอบอันเนี้ย เพราะว่า เราชอบ เออ เราชอบจบเนาะ เนี่ยเราก็คลุกให้มันติดตัวไก่ของเรา แต่เขาบอกว่ากลิ่นหอมนี่ มีกลิ่นแบบ ข้าวคั่วให้ดู ใช้ได้แหละ เดี๋ยวเราก็คลุกให้มันติดไก่ของเราแล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็หมักไว้ เขาในเนี้ยในสูตรอ่ะมันบอกว่าชั่วโมงเดียวก็เอามาทอดได้เลยนะ แต่ว่าบังเอิญว่าตอนเนี้ยมันสี่โมงเย็นแล้วเรามันยังไม่กินไง เราจะกะมากินพรุ่งนี้เที่ยง เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงเราจะมาทอดให้ดูว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง นี่แล้วก็ถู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 โอเคตามนั้น แล้วเอาใส่กล่องไว้ เดี๋ยวเราเอาใส่กล่องไว้นะจ๊ะ ใส่กล่องปิดฝาไว้ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะเธอ ขอบอก กลิ่นหอมมาก อืมหอมมากมาก ถ้าทานจะแซ่บมันใครไม่ชอบเผ็ดก็อาจจะเผ็ดนะ แต่ว่าถ้ากินกับข้าวน่าจะอร่อยเลย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ไก่ทอดจ้า
นี่นะคะ ไก่ของเราที่เราหมักไว้ทั้งคืนนะ เอาออกจากช่องฟรีซแล้ว จะคีบให้ดู มันก็เข้าเนื้อ เดี๋ยวเราจะเรียงในหม้อทอดของเรา เราก็จะปูฟอยล์ไว้เพราะว่าเวลามันสุกอ่ะ มันจะชอบติดตะแกรงไง แล้วล้างยากเราก็เลย ใช้วิธีเอาฟอยล์มาปู แล้วเจาะรูให้มันไหลลงไป ให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่าง นี่ไอ้น้ำที่เราคลุกไว้ใช่ไหม ก็จะมีข้นๆ เราก็จะเรียงให้มันพอดีกับ หม้อทอดของเรานะคะ หม้อทอดเราจะไซส์ไม่ใหญ่นะ เราเป็นไซส์เล็ก เราไก่ที่มัน อยู่ในน้ำหน่อยนะมันจะได้แบบ ได้เห็นป่ะมันจะมีน้ำอยู่แล้วไอเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ ปูฟอยล์นะมันจะติดตะแกรงแล้วล้างไม่ออกอันนี้เป็นรุ่นที่ถอดตะแกรงไม่ได้ต้องล้างทั้ง กระบะเลยมันก็เลยจะ ลำบากเราเราก็เลยใช้วิธีนี้ อ่ะเรียงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าหม้อทอดของเรานะคะ นี่ปึ๊บ เราจะใช้มันมีบ่ออยู่แล้วนะไก่ อืมแล้วก็เอาร้อยแปดสิบ ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที เราก็หมุนไปเลยสิบห้านาที เกินเกินนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคอยพลิกมันกัน นี่นะคะใกล้จะเสร็จแล้วไฟตรงนี้เริ่มดับแต่เครื่องนี้เดี๋ยว แอบดู นี่ เป็นไงโอ้โหเดือดปุ๊บปั๊บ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 อันนี้ใช้เวลาสิบเจ็ดประมาณสิบเจ็ดนาทีเนาะ เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดแล้ว เดี๋ยวเรารอมัน หมดเวลาแล้วเรามาคีบดูกันนะคะ อ่ะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบ ออกมาดูกัน เราจะคีบมาดูเลยนะคะ นี่มันก็จะสุกสองด้านครบเลยนะ นี่เนื้อ เห็นป่ะถ้าเราไม่ลองไว้มันก็จะติดตะแกรงเลยล้างยากมาก ที่เราลองไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดตะแกรงอันนี้สุกแล้วเห็นไหม ก็จะแบบเนื้อฉ่ำๆ จะมีกลิ่นข้าวคั่วลอยออกมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นผงที่เราซื้อมาจาก โลเป็นผงของ Lotus เลยแบรนด์ Lotus นี่นะเห็นเปล่า มันก็จะมีความเหมือนกับ ข้าวคั่วติดเห็นปะปึ๊บอยู่ตรงบริเวณเนี้ย เห็นไหม เออมีความชุ่มฉ่ำอยู่ เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาชิมมันนะ เออ นี่นะคะคือผลงานไก่ที่ทอดออกมาจาก หม้อลมร้อน เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ อืม รสชาติก็จะมี ความกรุบกรับของข้าวคั่ว แล้วก็มีความ กลมกล่อม มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มีเค็มมีครบรสเลยอ่ะอร่อยอ่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวคลุกแต่ว่า คิดว่าถ้าทำตามข้างที่ซองบอกก็คือคลุกไว้หนึ่งชั่วโมงแล้ว ทอดสีมันน่าจะออกมาสวยกว่านี้อันนี้คือแบบเหมือนมันละลายไปนิดนึง โอเคถือว่าผ่านนะคะ รีวิวเครื่องปรุงสำเร็จรูปของ Lotus หาซื้อได้ใน Lotus เลยจ้า